Swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะพามาเข้าสู่เรื่องสมดุลความร้อนกันนะคะ สมดุลความร้อนคืออะไร สมดุลความร้อนคือ สารสองชนิดนะคะ ที่มีอุณหภูมิต่างกัน แล้วมาสัมผัสกัน จึงเกิดการถ่ายโอนความร้อนค่ะ และมันนะคะจะหยุดถ่ายโอนความร้อนนะคะ เมื่ออุณหภูมิของทั้งสองสารเท่ากัน ส่วนสูตรที่ใช้ในการหานะคะคือ เดลต้า Q นะคะเดลต้า Q เพิ่มนะคะ เท่ากับเดลต้า Q ลด ข้อควรที่ควรจะจำนะคะ คือความร้อนมากจะถ่ายโอนไปยังความร้อนน้อยค่ะ ง่ายๆก็คือ ความร้อนมากนะคะ จะถ่ายโอนไปยังความร้อนน้อยเสมอค่ะ เมื่อสองสารนะคะ เมื่อสารสองสารมีอุณหภูมิต่างกันมาผสมกันก็จะเกิดเป็นอุณหภูมิใหม่ค่ะสำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าเดลต้าเพิ่ม สำหรับใครที่สงสัยนะคะก็คือ เดลต้าเพิ่มนะคะ จะเป็นอุณหภูมิที่น้อยกว่า แต่เมื่อทำสูตรแล้วนะคะ จะกลายเป็นอุณหภูมิที่เพิ่มค่ะ
ค่ะคราวนี้นะคะเราก็จะพามาดู ตัวอย่างโจทย์สมดุลความร้อนกันนะคะ ในข้อที่ 1 ค่ะ คือนำน้ำแข็งที่ 0 องศาเซลเซียส 50 กรัม มาผสมกับไอน้ำที่ 100 องศาเซลเซียส 10 กรัม ผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็ความร้อนเฉพาะน้ำแข็งเท่ากับ 80 แคลต่อกรัมค่ะ คราวนี้นะคะเราก็จะมาดูก่อนค่ะว่าเรามีอะไรบ้าง ในฝั่งของน้ำแข็งนะคะ ก็คือมวลก็คือ มวลนะคะคือ เท่ากับ 50 อุณหภูมิก็คือ T1 ค่ะ เท่ากับ 0 องศาเซลเซียส ทางของไอน้ำนะคะก็คือมวลเท่ากับ 10 ค่ะ 10 กรัม อุณหภูมิ ก็คือ T1 เท่ากับ 100 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเราต้องมาหาของด้านของ T2 ค่ะ ก็คือ มวลก็จะเป็นเท่ากับ 50 กรัม T2 เราไม่มีค่ะ แล้วก็เว้นเอาไว้เพราะเราต้องไปหา T นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมวล เท่ากับ 10 กรัม นะคะ แล้วก็ T2 เท่ากับ อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเรายัง ไม่รู้นะว่า T2 คือเท่าไหร่ คราวนี้สูตรที่เราใช้นะคะ
เดลต้า Q เพิ่ม เท่ากับ เดลต้า Q ลดค่ะ
ซึ่งอันนี้นะคะคือ มันเป็นทั้งการเปลี่ยนสถานะและอุณหภูมิค่ะ เราจะใช้เป็น สูตรนะคะคือ
M L บวก MC เดลต้า T เท่ากับ ML บวก MC เดลต้า T ทั้งสองฝั่งค่ะ
เราก็จะมาทำนะคะ ก็ จะเป็น
ถ้าเกิดเราใส่ค่าลงไปก็เป็น 50 คูณ 80 บวก 50 คูณ 1 T 2 ลบ 0 เท่ากับ 10 คูณ 540 บวก 10 คูณ 100 ลบ T 2 ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็ทำการคูณของทั้งสองฝั่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 4,000 บวก 50 T 2 เท่ากับ 6,400 ลบ 10 T 2 บวก กับ 10 T 2 ค่ะ จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการ บวกแล้วก็ทำการย้ายข้างนะคะ มันก็ จะ แล้วก็ทำการ บวกของฝั่งนี้แล้วก็ทำของฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 4,000 บวก ขออภัยนะคะ คือ อันนี้จะมีเป็น ลบด้วย
อันนี้จะเป็นบวก 10 t 2มาด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้ t ของฝั่งนี้หายไป อันนี้นะคะ มี 10 t 2ด้วยนะคะ ก็จะกลายเป็น 4,000 บวก 50 t 2บวก4บวก 10 t 2ก็จะเป็น 60 t 2เท่ากับฝั่งนี้ อันนี้จะหายไปแล้วนะคะ ก็จะเป็น 6,400 แล้วทีนี้ค่ะ เราก็ต้องทำการทำให้ 4,000 ตรงนี้หายไปนะคะ ก็จะกลายเป็น อันนี้จะทำเหมือนสมการธรรมดาเลยค่ะ ที่เราเรียนคณิตศาสตร์กัน นี่จะเป็น 4,000 บวก 60 t 2ลบ 4,000 เท่ากับ 6,400 ลบ 4,000 เท่ากับนะคะ อันนี้ก็จะเหลือเป็น 2,400 ส่วนอันนี้ก็จะเหลือ 60 t 2ค่ะ แล้วให้เรานะคะ ย้ายฝั่งค่ะ ก็จะกลายเป็น เราก็ทำหารธรรมดาเลยค่ะ ก็จะเป็น 60 t 2เท่ากับ 2,400 หารด้วย 60 ค่ะ นะคะ ก็ตัด ตัด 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 อันนี้นะคะ ก็จะเหลือ 40 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ t 2เท่ากับ 40 ค่ะ